สวัสดีครับวันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับผมและวันนี้เป็นพิเศษมากๆเลยที่เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรถยนต์บรรทุกไฟฟ้า 100% จากทาง CP Foton นั่นเองครับรุ่นที่ได้นำมาโชว์เนี่ยก็คือไม่ได้โชว์สิเขาขับจริงแล้วนะเขาขับจริงกันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะไปทดลองขับกันดูว่าเป็นอย่างไรนะ รุ่นที่เขานำมาให้เพื่อนๆได้ทดสอบกันแล้วได้ชมกันเนี่ยก็คือ i-Blue 85 นั่นเองครับ AUMARK i-Blue 85คือ คำว่า i-Blue ที่มีการต่อท้ายมาเนี่ยแสดงถึงว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ของทาง CP Foton นั่นเองครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยทาง CP Foton เขาได้มีการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนกลับไปปี 2003 นะฮะเขาได้มีการเริ่มใช้รถยนต์บรรทุกนะครับผมพวกเกี่ยวกับมีแบตเตอรี่ไฮบริดเข้ามาผสมผสานตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะเขาก็พัฒนาเรื่อยๆเรื่อยๆมาจนปัจจุบันนี้แล้วก็ถ้าเป็น ที่ประเทศจีนนะครับเขาจะเน้นพวกอุตสาหกรรมเหมืองแร่อุตสาหกรรมต่างๆจะมีการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ถอดแบตเตอรี่เข้าออกได้เลยนะเขาจะมีศูนย์ที่จะสามารถ ถอดเข้าถอดออกของตัวแบตเตอรี่ได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าเม็ดเงินในการลงทุน ลงในการปรับเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยมันจะค่อนข้างสูงครับ ก็อาจจะไม่เหมาะกับบ้านเราบ้านเราจะเหมาะกับการ สถานีชาร์จเหมาะกับ plug-in อะไรมากกว่าอย่างนั้นนะครับการตลาดเขาจะมองแบบนั้น เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาดูกันว่าตัวนี้จะน่าสนใจอย่างไรบ้าง
เพิ่มพื้นที่จัดเก็บสัมภาระด้วยหนุมานแร็ค
เราพามาดูขนาดของตัวรถกันดีกว่านะครับผมคันนี้เนี่ยความยาวของตัวรถอยู่ที่ 5,960 มิลลิเมตรความกว้างอยู่ที่ 1,950 มิลลิเมตรส่วนความสูงนะครับ 2,210 มิลลิเมตรแล้วเพื่อนๆก็คิดว่าถ้าคันนี้มันมีขนาดแล้วก็จำนวนน้ำหนักเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมครับจะหนักไหมรถจะสามารถไปได้ไหม ถ้าสมมติว่าน้ำหนักตัวรถเปล่าๆนะครับรวมแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 2,600 กิโลนะครับก็2ตัน6แต่ถ้า โหลดน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปนะฮะน้ำหนักของบรรทุกเนี่ยสามารถโหลดได้ถึง 3,400 นะครับกิโลก็3ตัน4รวมกันแล้วอยู่ที่ 6,000 6 ตันอ่ะ 6,000 กิโลนะครับผมก็ถามว่า มันก็อยู่ในเลนจ์มาตรฐานของการบรรทุกอยู่แล้วล่ะแล้ว ถ้าเราจะ ตัวมอเตอร์เนี่ยจะมีกำลังไฟที่จะพอลากไหมนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเป็นอย่างไรนะครับจุดเด่นที่เขาเห็นชัดเจนเลยก็คือตรงนี้ครับที่เขาชูนะก็คือโคมไฟหน้าเป็น LED นะครับผมแล้วก็มี Daytime Running Light ตรงนี้เป็น LED แต่ว่าถ้าเป็นไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกจะเป็นหลอดไส้นะฮะคือที่จริง ทำมาเป็นเนี่ยไฟสูงก็ยังเป็น หลอดไส้อยู่นะครับ เห็นป่ะไฟตัดหมอกเป็นหลอดไส้ที่จริงน่าจะทำมาเป็น LED ทั้งหมดมันจะดูเท่มากๆเลยนะครับแต่ว่าน่าจะเรื่องต้นทุนแหละเขาได้ถอดตัวชิ้นส่วนของ กล่องนะฮะหรือว่าส่วนที่บรรทุกเนี่ยออกเพื่อให้ดูการจัดวางแบตเตอรี่นี่แหละครับเห็นไหม ออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยครับคือซ้ายและขวาเนี่ย ตรงฝั่งนี้นะครับจะเป็นการซีลแบตเตอรี่มาได้อย่าง เนียนเนียนเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้นะครับเขารองรับการ เขาเรียกว่ารองรับ การซีลละกันอยู่ที่ IP68 เลยนะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเคยได้ยิน IP68 IP67 มาจากไหนก็เหมือนกับพวกโทรศัพท์อะไรพวกนั้นแหละครับมันมีป้องกันการกันน้ำการจมน้ำอะไรอย่างนี้มาให้นะครับเพราะว่าเขาก็ซีเรียสเรื่องความ ทนทานของตัวแบตเตอรี่ด้วยเหมือนกันแหละครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกข้อต่อหรือว่าตัวน็อตอะไรพวกนี้เขาจะเป็นการป้องกันแบบ IP67 นะครับผมก็มันจะแตกต่างเรื่องระยะเวลาการซึมของน้ำนะครับถ้า IP67 จะอยู่ที่ประมาณ30 นาทีอะไรประมาณนั้นแต่ถ้า IP68 เนี่ยจะได้อยู่ประมาณ 48 ชั่วโมงหัวใจสำคัญของตัวรถนะครับผมก็คือตรงนี้นั่นเองครับเป็นตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนให้กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 115 กิโลวัตต์นะครับ 156 แรงม้า 300 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะนี่ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองครับผมแล้วก็เลนส์ระยะทางที่เขาเคลมไว้นะครับผม ในโบชัวเนี่ยเขาเคลมไว้ว่าอยู่ที่ 220 นะฮะแต่ล่าสุดอัปเดตมาแล้วอยู่ที่ 240 กิโลเมตรระยะทางที่สามารถวิ่งไกลได้สูงสุดของมาตรฐาน NEDC นะแต่ว่าถ้าเคลมมาอย่างนี้เนี่ยอาจจะลดหลั่นลงไปเหลืออยู่ที่สักประมาณ 200 198 190 อะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคนี่เห็นปะเขาจัดวางรายละเอียดของตัวรถได้อย่างเนียนตาข้อตรงข้อต่อคือทำมาได้อย่าง ดีเลยแบบนี้นะครับ นี่เห็นป่ะเป็น6ล้อแล้วก็ล้อเป็นอลลอยนะฮะ ในส่วนของยางเนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้เป็น เดี๋ยวผมขอเพิ่มไฟนิดนึง ปึ๊บ ตัวยางนะครับผมขนาด 205/75 R16 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางที่ออกแบบมาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ จุดชาร์จนะครับผมจะอยู่ทางด้านขวาของตัวรถนั่นเองครับผมจะมีกล่องหน้าตาแบบนี้อยู่มีกลไกนะครับ ให้เราสามารถเปิดหรือปิดได้ แต่ว่าผมมองว่าตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไปหาตัว ทำตัวล็อกก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวกล่องปกติแบบนี้เลยนะฮะ ปิดปุ๊บ ดึงออกมา รองรับการชาร์จแบบ AC แล้วก็ DC แบบนี้เลย AC จะรองรับไฟสูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์นะครับ ส่วน DC เนี่ยได้ถึง 120 กิโลวัตต์ เขาเคลมไว้ว่า 0 ถึง 80% เนี่ยของการชาร์จไฟ DC จะอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีประมาณนั้นนะครับ ก็จะเต็ม 80% นะแต่ว่าถ้า 20% ถึง 100% เนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ขนาดแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 81.41 กิโลวัตต์อาวส์นะครับ แบตเป็นลิเธียมไอออนนั่นเอง เราพามาดูภายในกันนะครับ ปึ๊บ โอ้ มือจับเป็นเปิดอย่างนี้นะ ปึ๊บ ก็ดูค่อนข้างจะทันสมัยนะครับ มีการใช้โทนสีให้มันดูแบบดูผู้ดีหน่อยๆ จะเป็นโทนน้ำตาลออกโกโก้แบบนี้เลยนะครับ กระจก เป็นไฟฟ้า นี่กระจกไฟฟ้าผมดันทีเดียวก็ขึ้นลงอัตโนมัติเลยนะครับ ทั้ง2บานมี key lock นะฮะ เดี๋ยวปรับให้เพื่อนๆดู มี key lock ตรงนี้ มีปุ่มล็อกกระจกมาให้นะครับ นี่ตรงนี้ ตรงเนี้ยน่าจะทำเป็นหนังมานะ เนี่ยตรงเนี้ยน่าจะทำเป็นหนังมาครับ เวลาเราขึ้นลงมันจะได้ไม่ลื่นนะ เขาทำมาลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ กุญแจยังเป็นแบบบิดอยู่นะครับ ไม่ใช่ push start นะ เราพามาดูข้างใน นี่เห็นไหมจอก็จะเป็นแบบ เกือบจะ full นะ เดี๋ยว นี่เห็นป่ะจอเกือบจะ full มีบอกตรงเนี้ยตรงกลางจะเป็น full เลย มีบอกจำนวนแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกอัตราเร่งหรือว่ารอบของตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเข็มดิจิตอลเห็นไหม แบบนี้เลยนะครับ ตัวระบบขับขี่ตรงพวงมาลัย ก็มีประมาณนี้นะครับ มี ตัวที่เป็น cruise ให้ด้วยนะ เผื่อแบบบางคนขับระยะทางไกลๆนะครับ ไม่อยากจะเหยียบคันเร่งค้างไว้ก็สามารถเซตตรงนี้ได้นะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะ ส่วนที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ ระบบแอร์เอยอะไรเอยคันเร่ง กับเบรกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะ แป้นคันเร่งเป็นแบบตั้งนะครับ เบรกเป็นแขวนนะฮะ พวงมาลัยปรับได้ไหมปรับได้ครับมันจะมีคันโยกอยู่ข้างล่างตรงนี้ปรับระดับได้นะฮะ เบรกมือเป็นแบบ คันโยกอยู่นะครับ เกียร์จะเป็นเหมือนแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะฮะก็คือใช้หมุน เอานะครับ ระบบแอร์อะไรก็จะหน้าตาอย่างนี้มีที่จุดบุหรี่รองรับ24 โวลต์มาให้นะครับแอร์ก็เป็นมือหมุนอยู่ ก็จะมีที่ดูทันสมัยก็จะคือจะเป็นตัวจอเนี่ยครับจะดูทันสมัยแต่ว่าถ้าจอตรงกลางก็จะเป็นแบบพวกฟัง FM ได้นะครับ รองรับ USB หรือว่าช่อง AUX นั่นเองนะฮะเผื่อบางคนแบบอยากฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะ เบาะนุ่มไหมเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้เพื่อนๆดู อึ๊บ นะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกล้อง จะเห็นไหมเนี่ย <laughs> เห็นไหม ถ้าเห็นอยู่แหละ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว โอเคเนี่ยฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวรถถือว่า นั่งสบายในระดับหนึ่งนะครับ เบาะจะมีความรู้สึกเป็นผ้าซะส่วนใหญ่แล้วก็มีความนุ่มเด้ง แบบนี้เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูว่าจะเป็นอย่างไรนะ ด้านบนนะฮะ ประมาณนี้ กล่องเก็บของ แล้วก็กระจกมองหลังนะครับไฟเฟย ที่เก็บของด้านบนประมาณนี้นะ ไปเราไปลองขับกันดูดีกว่าพามาดูคันจริงนะครับที่เขามีการใส่กล่อง แล้วนะครับ ค่อนข้างดูเก็บงานรายละเอียดดีนะเห็นป่ะตัวแบตเตอรี่เอยอะไรเอยเนี่ย ก็ทำมาได้ดูแน่นหนาครับแต่ว่าผมอาจจะ กลัว เรื่องเวลาคนมาชนด้านข้างครับอันเนี้ยเดี๋ยวต้องถามทางผู้บริหารนิดนึงว่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงๆเกิดการชนจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยมันจะโปรเทคได้ยังไงบ้าง แต่เท่าที่ดูนะครับเขาจะมีเหล็กค้ำ ยึดแค่2ตัวเท่านั้นนะฮะ เราพามาดูเต็มๆด้านหลัง นี่ ตู้ทึบนะฮะไฟด้านหลังก็จะเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะ ให้ดูด้านหลังตรงนี้เห็นไหมเป็นหลอดไส้ทั้งหมด โหแต่พอขึ้นตู้อย่างนี้รถมันดู ไฮเทคดีเนาะ <laughs> นี่ นี่ประมาณนี้นะฮะ ถอยให้ดูกันเต็มๆใหญ่เบ้อเร่อเทอ ไปลองขับกันดูดีกว่า
ดูแลรถอย่างปลอดภัยต้อง Chemical Guys
ก็
ก็ในเบื้องต้นครับเดี๋ยวผมอธิบายสถานีก่อนสถานีเนี้ยก็คือช่วงแรกให้รู้
ได้ครับ อืม
feeling รถก่อน
ครับผม
ให้รู้ว่าเออเป็นยังไงบ้างทางตรงค่อยๆพอเสร็จแล้วเนี่ยจะไปถึงทางเลี้ยวขวานะครับ
อืม อือฮึ
แล้วก็ย้อนกลับมาเป็นเราจะย้อนทางลูกศรจะวิ่งทางสลาลม
อ๋อครับ
เพื่อจะดู feeling ในการที่หักเลี้ยว
ครับผม
พร้อมด้วยน้ำหนักบรรทุกข้างหลังด้วย
อ๋ออ๋อนี่คือใส่ของ
มีน้ำหนักบรรทุก
อ๋อ
ตันกว่า
คือตอนแรกอะผมอ่านสเปคผมแบบเอ๊ถ้าคนเห็นสเปคครั้งแรกเขาก็คงคิดเหมือนผมว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นแบบบรรทุกเนี่ยมันจะมีพละกำลังลากได้ถึงขนาดไหน
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่คนค่อนข้างคิดเนาะ <laughs>
ใช่ครับก็มีน้ำหนักบรรทุกเพื่อทดสอบ
ครับผม
ประมาณตันกว่าพอหลุดจากสถานีสลาลมก็เราก็เลี้ยวซ้าย
อืม
แล้วพอไปถึงตรงนู้นก็ตั้งลำให้ตรงครับ
ไปตรงนู้น ครับผม
แล้วก็ลองอัตราเร่ง
ครับผม
ครับก็สักระยะหนึ่งแล้วก็ลองผ่อนแล้วก็ดูว่าไอ้ช่วงที่ตัว
โอเค อืม
regen ออกมาเนี่ยมันจะต่ำลงมาจาก
อืม
ตำแหน่งศูนย์ครับมันจะเห็นชัดเลยว่าเท่าไหร่แล้วก็เวลาเราแตะใช่ครับเวลาเราแตะเบรกนิดนึงปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอัตราการเบรกเนี่ยมันจะมากกว่าปกติ
อ๋อ คือ regen มันจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมพี่อ๋อ อืม อ๋อแต่ว่าผมต้องถามอย่างนี้คือเขาไม่อาจจะพวกการ
มันก็จะฟื้นของมัน
regen หรืออะไรเงี้ยมันเซตไม่ได้ใช่ไหมครับว่าเปิดหรือปิดคือตัวรถเขาเซตมาให้เรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ ครับ
อ่าเพื่อความประหยัดนั่นเองนะฮะโอเคเหยียบเบรก
เราเริ่มได้เลยครับทีนี้
แล้วก็หมุนเนาะ
อีกอันหนึ่งก็คือถ้าสมมุติเราหมุนโดยที่เราไม่เหยียบเบรก
อืม
ลองไม่เหยียบเบรกนะครับ
ครับผม ไม่ไป
ตำแหน่งจะเป็น N เหมือนเดิมแล้วก็
อ่า
ที่หน้าจอจะบอกว่าให้เราเหยียบเบรกมันถึงจะเปลี่ยน
ครับผม นี่ เพื่อความปลอดภัยเนาะ
ใช่ครับเพื่อความปลอดภัย
อืม เอาแล้วงี้คืออย่างเงี้ยเวลาเราจะลงรถเราแค่ใส่เองดึงเบรกมือลงได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
มันไม่มีไอ้ตัวนี้คือ
ไม่มี parking
parking
อ๋อ <laughs> โอเค
<laughs> แต่เป็นแบบกลไก
ครับพี่โอเค
แต่ไม่ได้เป็นไฟฟ้า
ได้ครับอ่ะเรามาลองกันดูดีกว่า
ครับผม
นะฮะปึ๊บ โอเคโอ้ feeling แต่ที่ผมมองอีกอย่างหนึ่งเขามีตัว cruise มาให้ด้วยใช่ไหมครับพี่
อ่าใช่ครับก็
อันเนี้ย
ตัวข้างหน้า
เหมาะมากๆเลยเวลาคนขับรถบรรทุกที่แบบขับไกลๆนะฮะ
ใช่
นี่เราปล่อยมันก็แบบเริ่มไหลแล้ว
อ่า
นะฮะตาม แล้วก็มีเสียงสังเคราะห์ใช่ไหมพี่ พอเราฟังจากข้างนอกเนี่ยเราจะได้ยินชัดเลย
จะได้รู้ว่าเออเนี่ย
รถเพราะรถไฟฟ้ามันเงียบอ่ะ
คือรถเหมือนกันใช่ครับรถไฟฟ้าจะเงียบมาก
อ่า โหแต่ว่า ความนุ่มนวลเขาค่อนข้างเด่นเราเรียกนี่เนาะ
ใช่ครับเดี๋ยว
ความนุ่มนวลเขาค่อนข้างเด่นชัดมากๆเลยนะฮะ โอ้
ทางนี้ดู
อันนี้เราก็สลาลมใช่ไหมพี่
ใช่ครับสลาลม
เราก็ขวา
ขวา
ขวา
ซ้าย
โอเค
แล้วขวาแล้วก็หักออก
เออ อือหือ อือหือ อาการโยนตัวน้อยนะ
ครับ
อืม
คือถ้าเรา feeling ตามเมื่อกี้ผม
ครับ
test ดูผมใช้ แค่มือเดียว
มือเดียวใช่คือยังแปลกใจน้ำหนักของพวงมาลัยคือมัน control ง่ายมากเลย
เบามากครับ ใช่
นะฮะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาความเร็วสูงขึ้นไปมันจะ control ไม่ได้
อืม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 
มันก็ยังคงเป็นพวงมาลัย
ครับผม
น้ำหนักตามปกติตรงนี้ก็ให้ลองดูอัตราเร่งนะครับ
ครับผม อ่า อืม
ว่าจากศูนย์
ครับผม
ขึ้นไปได้เท่าไหร่
แต่ต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่าตอนที่เราเหยียบเบรกเนี่ยเราต้องอาจจะต้องเหยียบลึกหน่อยเพราะว่ามันจะไม่ได้หยุดทันทีให้เพื่อนๆขนาดนั้นนะฮะ
ใช่ต้องมีระยะ
โอเคเราลองสัก สองลูกศร
สองลูกศรครับ
โอเคเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็ถอย ใช่
<laughs> 3 2 1 ว้าว
เห็นไหมครับ
อ๋อ
มันจะติดลบลงมาเลย ถ้า
ว้าว
regen กลับ
ครับผมโอ้
ช่วย
regen หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้เพราะว่าด้วยความที่ขนาดของตัวรถ
ใช่ ความเร็วใช่
ด้วยไหมครับ
เราต้องพยายามช่วยเพื่อให้
อืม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 
ตัวรถหยุด
ครับผม โอ้โหโอ้ย control ง่ายมากเลยอะ
ครับ
<laughs> อันนี้ชอบ <laughs> เพราะว่าปกติอะเราก็จะติดแต่ขับรถรถเก๋งรถกระบะอะไรอย่างนี้เนาะโอ้ยนี่ชอบจังเลย เพราะว่า ไม่คิดว่ามันจะเบาขนาดนี้แต่เขาก็มีบอกตรงหน้าจอว่ามีการ
ครับ
regen อะไรนิดนึง
ใช่ครับมีการใช้จากแบตเตอรี่ออกมาเท่าไหร่มี
อืม อืม
รายละเอียดตรงนั้นเพิ่มเติม
อืม
ครับ
โอ้อันนี้คือ
อุณหภูมิเป็นยังไงณตอนนี้อะไรเงี้ยยัง
ครับ
control อยู่ได้ไหม
ครับผม
อะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์
ว้าว
ที่ตีอาจจะตีขวางเลย
ได้ครับ
ตั้งเข้า
โอเค ฮึบ ฝนมาแล้ว แต่ว่าเกียร์อย่างเงี้ยมันเหมือนคล้ายๆกับโอล่าเหมือนกันนะ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าตอนนั้นผมไปขับของGreat Wall ครับมันก็จะคล้ายๆกัน
อ่า
แต่ว่า
แต่รถแค่รถเก๋ง
อืม โอ้มีเซ็นเซอร์บอกนะฮะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบเบรกอัตโนมัติไม่ถึงขนาดนั้นใช่ครับ
อ่า
แต่ก็เดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวคนก็อาจจะไปติดกล้องมองรอบคันเอยอะไรเอยอย่างนี้
ใช่ อันนั้นอีกทีหนึง
ครับผมโอเคโหเยี่ยมมากๆขอบคุณมากครับพี่
ครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ประทับใจ <laughs> โอเคได้ครับขอบคุณครับ